เถลิงราชสมบัติพระภูวนาถ ผองทวยราชปลื้มปิติฤดีไสว พระทศธรรมงามสง่าเกริกเกียรติไกร ดำรงไว้แซ่ซ้องก้องธรณิน ปวงสยามหลามหลั่งดั่งพฤกษชาติ ประเทศราชปลาปลื้มฤดีถวิล ขอพระองค์ทรงพระเจริญมงคลแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นน้อมจงรักภักดีนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงแคทริยาเทนสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม และคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สาขาเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี